สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ The Eye of Tarot by Kanchariya นะคะ สวัสดีสำหรับวันเสาร์วันหยุดพักผ่อนของคนหลายหลายคนแล้วก็อีกหลายๆคนยังต้องทำงานอีกหนึ่งวันนะจ๊ะ มาเรามาอัปเดตสถานการณ์รักกันต่ออาจารย์ติด ไอ้นี่ประจำไว้ เป็นคอนเทนต์ประจำนะคะ มากันที่รักสามเศร้าเราสองสามคนประจำวันที่ 16 ถึง 30 มิถุนาค่ะ เรามาดูกันซิรักสามเศร้าเราสองสามคน ชีวิตไม่ว่าคุณจะไปอยู่ในเศร้าของเขาหรือเขาจะมาอยู่ในเศร้าของคุณก็ตามนะจ๊ะ อาจารย์ใช้เศร้านี้เพราะว่ามันเศร้าอ่ะ ไม่ได้ใช้อีกเศร้าหนึ่งจริงๆ รักสามเศร้า มันจะต้องใช้เศร้าอีกเศร้าหนึ่งแต่อาจารย์มองว่าเศร้าเนี้ย คือถ้าใครอยู่ในสถานการณ์เนี้ยคงเศร้าจริงๆนะจ๊ะอ่ะมากันที่ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ขอดู main energy พลังงานหลักของคุณก่อน พลังงานหลักของคุณชีวิตคุณตอนนี้เป็นเช่นไรไฟแล้วเดี๋ยวไปดูคนคนนั้นของคุณกัน นะจ๊ะ ไฟจ๋า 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 มีอะไรที่เลือกไม่ได้ มีอะไรที่เลือกไม่ได้ โอเค มา ไพ่ใบแรกเป็น King of Wands มีความมุ่งมั่นอยู่กับอะไรบางสิ่งบางอย่าง จิตใจของคุณยังยึดมั่นถือมั่นอยู่หรือเปล่า มีความมุ่งมั่น กับบางสิ่งบางอย่างตอนนี้ ยึดมั่นถือมั่นไปให้มั่น แต่จริงๆไพ่ใบนี้เป็นไพ่ของคนทำงานนะ เป็นคนทำงาน เป็นคนมี เขาเรียกว่ามีธงในใจ เวลาคนทำงานแล้วมีธงในใจ หรือมีความหวังในใจ หรือมีเป้าหมายสำหรับชีวิตเนี่ย คนคนนั้นก็ค่อนข้างประสบความสำเร็จในชีวิตนั่นแหละเขาเรียกว่าคุณจะสามารถจัดการบริหารจัดการก็เรียกว่าคนเก่ง ไพ่ของคนเก่งมีฝีไม้ลายมือดี หรือตัวคุณเองเป็นคนที่ค่อนข้างจะพร้อม มีศักยภาพแห่งการทำงาน นะจ๊ะ ถ้ามีเรื่องของความรักที่มาเติมเต็มสักหน่อยก็จะเป็นเรื่องที่ชูใจคุณไม่น้อย นะคะ ถ้า ไพ่ใบนี้ปรากฏเดี๋ยวความรู้สึกของคุณตอนนี้มีความมุ่งมั่นขยันทำงาน แก้ปัญหามีอุปสรรคมีปัญหามีความรู้สึกถึง อารมณ์ที่มันตีกัน จะเริ่มต้นใหม่จะกลับไปอยู่ตรงที่เดิม บางทีก็อยู่ๆก็คิดถึงเรื่องราวเก่าๆอีกแล้ว อดีตเก่าๆ ความทรงจำเดิมๆ ความรู้สึกบางเดิมๆ ถ้ามันเป็นความรู้สึกที่ดี หรือมันเป็นความฝันเดิมๆ หรือความต้องการเดิมๆเนี่ย มันคงไปตามเป้าหมายได้ยาก เหมือนคุณระล้าระลังอยู่ตรงที่อยู่กับที่อยู่กับที่ มันเป็นความรู้สึกของคนที่ มีความวาดหวังกับบางสิ่งบางอย่าง มีความรักที่สวยงามตามอารมณ์และความรู้สึก แต่ในความเป็นจริง มันไม่ได้เป็นแบบนั้น มันไม่ได้เป็นแบบนั้น ในความเป็นจริงในความรักของคุณน่ะ คุณจะต้องต่อสู้กับปัญหา อุปสรรค คู่แข่ง คุณจะต้องรู้ว่าการอยู่ในความสัมพันธ์แบบเนี้ย บางทีมันก็ดูเหนื่อยเกินไปไหม หรือบางคนก็อาจจะมีความขัดแย้ง มีความขัดแย้งกัน มีปัญหากันเป็นระยะระยะ เดี๋ยวปัญหานี้มา ปัญหานี้ออกไป ปัญหาใหม่ก็กลับเข้ามาอีกแล้ว บางทีอยู่ในสถานการณ์ของคนสองคนต่างตึงเครียดทางอารมณ์มากเกินไป เว้นระยะห่างนิดนึง เว้นระยะห่างเพื่อได้ไตร่ตรอง จัดระยะห่างให้เหมาะสมนะคะ จะได้ทำให้คุณรู้สึกดีกว่าเก่า หรือความฝันความต้องการ ความอยากได้อยากมีต้องการมากเกินไป บางทีก็เป็นบ่อกเกิดแห่งความทุกข์ของคุณ กำลัง balance จิตใจกำลัง balance ความรู้สึกกำลังมองถึงอะไรอนาคตใหม่ๆ ชีวิตใหม่ๆ The Star การเยียวยา เขาเรียกว่าที่ผ่านมามันใจมันยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่อ่ะรักษา การรักษาการเยียวยา การอยู่ในสภาพของการทำใจ หรือการอยู่ในสภาพของการยอมรับค่ะ กับปัญหาที่เข้ามา หรือยอมรับกับตัวเอง หรือยอมรับกับสภาพที่เป็นอยู่ มันไม่เป็นอย่างที่คุณวาดหวังสักเท่าไหร่บางครั้งบางที นะคะ Page of Swords ชีวิตช่วงนี้การงานก็มุ่งมั่นกับการทำงานงานทั้งหนักและเหนื่อยค่ะ ชีวิตยังต้องสู้ในแต่ละวันมีปัญหาให้ขบคิด มีปัญหาให้แก้ไข มันจะมีปัญหาเข้ามาเป็นเนืองๆคุณเป็นนักสู้ <laughs> ไฟเป็นนักสู้ประมาณว่าเหมือนเป็นนักสู้ที่จะต้องต่อสู้กับทุกๆสถานการณ์ที่เข้ามาในชีวิต อารมณ์นั้นค่ะอ่ะขอดูคนที่คุณรักสิ เขาเป็นยังไง เขานิ่งๆเนาะ คนที่คุณดิวด้วยอาจจะเป็นคนธาตุไฟก็ได้ กรกฎ ไฟเมษสิงห์ธนูกรกฎหรือน้ำค่ะ เขาเป็นยังไงบ้าง เขาอยู่นิ่งๆไปบวชแล้วมั้งเนี่ย น่าจะห่างกันอะรักทางไกลด้วยแหละเขารู้สึกเหนื่อยกับภาระที่แบกรับค่ะ คนที่คุณ ดิวด้วยเนี่ยเขาอาจจะมีภาระหรือเขาอาจจะเป็นหัวหน้าครอบครัวเขาอาจจะมีความหนักอกหนักใจกับปัญหาต่างๆหนักใจเรื่องของชีวิตหนักใจเรื่องของความรักหนักใจในเรื่องของการทำงานมีปัญหาบางปัญหาที่เขาไม่สามารถคลี่คลายได้ค่ะยังเป็นความรู้สึกที่ต้องเก็บไว้ในใจและพยายามมองพยายามคิดพยายามหาทางออกพยายามมองทางออกแห่งปัญหานั้นๆนะจ๊ะ มีความรักอยู่นะ Two of Cups Love Love เขามีความรักอยู่นะรักยังอยู่ตรงนี้อ่ะความสัมพันธ์ของคุณกับเขาในอนาคตจะเป็นเช่นไร10 ดาบเลยนะ10 ดาบรออยู่ The Moon รออยู่10 ดาบ The Moon โอ้โห มันก็เสียใจเนาะ บางคนอยู่ในความรักที่เป็นความลับค่ะ ระวังความลับของใครบางคนในที่นี้ถูกเปิดเผยด้วย มันเป็นความรู้สึก ของการที่เราต้องเจ็บปวดเราได้รับรู้อะไรบางสิ่งบางอย่างแล้วมันเจ็บปวดหรือการเลิกลาการหย่าร้างการต้องไกลห่างจากใครสักคน มันเจ็บอ่ะมันเจ็บจนไม่ไหวแล้วอ่ะมันเจ็บจนเกินจะเจ็บละเจ็บจนไม่รู้จะไปอยู่ตรงไหนละในชีวิตนี้ มันเจ็บจนอยากจะเดินออกไปบางครั้งอะไรที่เราอยากได้เราต้องการมันก็ไม่ได้เนาะ ไพ่ของ10 ดาบไพ่ของความผิดหวังเสียใจความเจ็บปวดความคิดมาก ทุกอย่างประดังประเดเข้ามาหมดเลย ความคิดคุณกำลังใช้ความคิดในการไตร่ตรอง หรือบางสิ่งบางอย่างคราวๆ บางสิ่งบางอย่างชั่วโมงนี้คิดอะไรในด้านลบๆคุณอาจจะคิดว่าเขาไม่ได้จริงใจกับเราเขาไม่ได้รักเรา เราพูดคุยกับเขาเขาก็ไม่ชัดเจนกับเราเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราควรทำคือการตัดสินใจ บางครั้งในอารมณ์ด้วยอารมณ์อ่ะมันก็ยอมหักไม่ยอมงอแล้วนะ เขารักคุณจริงๆไหมอ่ะคนเนี้ย เขารักคุณจริงไหม ถ้าเขารักจริงเขาต้องเลือกได้สิ ถ้าเขารักเราจริงเขาต้องเลือกที่จะทำอะไรเพื่อเรา ไม่ใช่ว่า ไม่ตอบถามอะไรก็ไม่ตอบ หรือทำตัวเหนือปัญหา ทำตัวห่างออกไปทำตัวนิ่งๆไม่อธิบายไม่บอกไม่กล่าว หนีปัญหา ทำตัวเหมือน เขาเรียกอะไร เขารักคุณจริงไหม ถ้ารักจริงไม่เป็นแบบนี้หรอกรักจริงไหม มันเป็น lover ค่ะใช่เป็นรักที่เขาไม่เลือก lover รักที่เขามีคนคุยคุยหลายๆคนเรายังเป็นหนึ่งในตัวเลือกนั้นๆหรือเป็นรักสามเศร้าก็ได้ เขายังไม่ได้เลือกเรา เขายังไม่ได้เลือกเราเพราะฉะนั้นในความรักนี้เนี่ย หรือเลือกไม่ได้หรือมีความรักนะเรารักกันนะ แต่เราเลือกไม่ได้จริงๆนะ อะไรเหล่านี้ นะจ๊ะ ความรู้สึก อาจจะเป็นความรู้สึกของการที่เราถูกอกถูกใจใครสักคนหนึ่งเขาถูกอกถูกใจใครสักคนแต่เลือกไม่ได้นั่นมันก็ไม่ใช่ความรักแล้วล่ะ โอเคไหม เขาจะเลือกเราไหมล่ะ เขาจะเลือกเราไหม เขาจะเลือกเราไหม The Tower ไม่เลือกค่ะ ไม่เลือก สิ่งที่เขาจะเลือกคือทำให้เราเสียใจอยู่เรื่อยๆ เขาก็ไม่ได้เลือกทำให้คุณเสียใจหรอกนะเพียงแต่ว่า เขาก็ไม่รู้จะทำยังไง ที่จะยึด ที่จะอธิบายที่จะบอก เขามีธงเขาอยู่แล้ว เขาต้องการอะไรกับความสัมพันธ์นี้ เขาต้องการอะไรจากคุณ ต้องการอะไรจากความสัมพันธ์ อยากให้อยู่เคียงคู่อยากให้อยู่เคียงข้าง อยากไปกันแบบนี้ อยากให้คุณอยู่ตรงนี้ เป็นคนในความลับไหม ใช่ไหมอยากให้คุณอยู่เป็นคนในความลับ นั่นแหละสิ่งที่เขาต้องการ การมีใครหลายๆคนการทำให้ตัวเองรู้สึกมันพราวมันมีเสน่ห์แรงเหลือเกินมีแต่คนมาแอบรักแอบชอบฉันอะไรอย่างเงี้ย คนในความลับค่ะ เขาจะเลือกทำอะไรเพื่อคุณบ้าง ในความสัมพันธ์นี้เขาจะเลือกทำอะไรเพื่อคุณบ้าง เขาก็จะเลือกทำ อะไรเพื่อคุณบ้างเหรอ อ่ะโอเค เขาอาจจะเลือกทำอะไรเพื่อคุณบ้างเช่นเขาอาจจะบอกว่าเขารักคุณ เขารักคุณนะแต่ความรักของเขาเขาอยากมีคุณแต่เขาไม่สามารถเลิกกับคนของเขาได้ เขาสามารถดูแล จิตใจดูแล support เงิน support ใจ support เงิน support ใจได้แต่ support ความรู้สึกนึกคิดไม่ได้หรือการกระทำใดๆบางสิ่งบางอย่างที่ทำให้ไม่ได้เพราะติดภาระครอบครัวไพ่เป็น vice versa ได้ นั่นแหละ คุณคือคนที่ใช่ แต่คุณคือคนที่เขาไม่ได้เลือก มันเลือกไม่ได้ มันเลือกไม่ได้แล้ว เขามีคนที่อยู่ตรงนั้นอยู่แล้ว แต่คุณคือคนที่ใช่ แต่คุณคือคนที่ ใช่แต่ไม่ได้เลือกโอเคไหมอ่ะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกดติดตามอย่าลืมคอมเมนต์ด้วยจ้ะเจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ